วัสดีครับมาอยู่กับรายการมามาแล้วอสังหาริมทรัพย์ร้อยล้านครับผมกับทีมงานทนายรัชชานนท์มหาราชครับมื้อนี้ทีมงานนะครับผมนักพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ลงพื้นที่ครับผมณบ้านดอนสระคำตำบลลาดควายอำเภอศรีเมืองใหม่จังหวัดอุบลราชธานีครับผมในเนื้อที่สิบเจ็ดไร่ครับผมหนึ่งงานสิบสามตารางวาคือพื้นที่นี้ทั้งหมดเลยครับผมนะครับติดทางสาธารณประโยชน์ครับผมสองด้านครับด้านนี้ครับผม นี่นะฮะ ให้พี่น้องป้องปายเห็นครับผม ขายที่ดินครับบ้านดอนสระคำสิบเจ็ดไร่หนึ่งงานสิบสามตารางวาครับผมเพียงแค่ราคาครับ แปดหมื่นเก้าพัน บาทต่อไร่เท่านั้นครับผมพี่น้องป้องปายสนใจนะครับผมเฮาสิปักหมุดนะครับให้เบิ่งทางกายภาพบริบทวาทีแปลงนี้สวยงามครับเหมาะสมกับการสร้างโคกหนองนงหนองนาครับน้ำครับผมไฟเข้าถึงครับพื้นที่แปลงนี้ให้พี่น้องป้องไปเบิ้งครับนี่บ้านดอนสะคำครับเพื่อนบ้านนะครับผมเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนี่คือเพื่อนบ้านนะครับเบิ้งครับเนี่ยน้ำไฟเข้าถึงนะครับผมบ้านใหญ่นะครับทำเล่เฮ็ดโคกหนองนาทางนี้ครับผมกติดทางสาธารณะนี่ครับไฟเข้าถึงครับผมสิบเจ็ดไร่ของเฮาทั้งหมดครับนากว้างครับผมมาเบิ้ง มาที่เบิ้งข้างกายภาพทั่วไปครับ โอ้ย นะครับผม นะ พื้นที่สวยครับพื้นที่แปลงนี้นะครับผมโอ้ นะครับ อ่า เงาครับผมใหญ่ครับเหมาะสมข้างนี้ก็จะเป็นให้น้องไห้หน้าครับผู้ใดที่มองครับผมอ่าเฮ็ดนะครับผมเออ บ้านจัดสรรนะครับหรือว่าซื้อเก็งกำไรเก็บเป็นมรดกให้ลูกให้เต้าให้ครอบให้ครัวนะครับผมหรือว่าแบ่งที่ขายครับที่แปลงนี้เหมาะสมด้วยประการทั้งปวงครับติดทางสาธารณะสองด้านนะครับผมดูนะฮะฝั่งนี้ไปพามาเบิ่งครับแม่นเฮาไปพุ่นครับ พุ่นครับผมฮอดต้นไม้ฮอดเถียงนาพุ่น โอ้ยทางฝั่งนี้ก็จะเป็นให้น้องให้หน้านะครับผมเหมาะสมครับผมที่แปลงนี้ทั้งหมดสิบเจ็ดไร่เป็นของทีมงานสิบเจ็ดไร่ หนึ่งงานสิบสามตารางวาครับเป็นอสังหาริมทรัพย์ของทีมงานทนายรัชชานนท์มาฝากพี่ตอนน้องครับผมเบิ่งครับอสังหาริมทรัพย์ที่ตั้งอยู่บ้าน ดอนสะคำตำบลลาดควายครับอำเภอศรีเมืองใหม่จังหวัดอุบลราชธานีที่แปลงนี้ห่างจากครับโตเมืองอำเภอศรีเมืองใหม่เพียงแค่ห้าโลกิโลเท่านั้นครับตรงยาวมาเลยครับเส้นหน้าโรงพยาบาลตรงมาฮอดบ้านดอนสะคำครับผมถนนเลยหมองนี้เป็นถนนคอนกรีตน้อยเดียวครับผมแต่ว่าน้ำไฟเข้าถึงครับผมเป็นที่ขนาดใหญ่นะครับเหมาะสมเลยครับติดถนนสาธารณะนะครับผมสองด้านนะครับเอามาฝากพี่ตอนน้องครับอสังหาริมทรัพย์ เลือกเจ้าของราคาเป็นเพียงแค่ตัวเลขขอบคุณครับจัว